Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอ ยำตะไคร้ปลาหมึกหมูยอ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 ย บ้า มื้อนี้เสียงเอ็กโคชนัดดาคือเลิศแท้ มาจ้า เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่า นางก็จะงงๆ จักหน่อยอยู่เด้ค่ะ งวกหน้างวกหลังอยู่ จักว่าวัตถุดิบอีหยังแน่ก็จำบ่ค่อยได้ ตามสูตรของนางละจ้า อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้จ้า นางก็จะยังงงๆ อยู่นะคะว่าจะทำอะไรก่อนดีนะ เอ้า เอาอันนี้ละ อันดับแรกเราคิดว่าเราต้องหั่นหมูยอก่อนนะคะทุกคน เรามาหั่นหมูยอกันเลยค่ะ การหั่นหมูยอสะดวกแบบไหนก็หั่นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็หั่นปลาหมึกต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นตะไคร้ต่อนะคะ วันนี้แลดูเป็นอะไรที่รีบร้อนมากๆ เลยค่ะ หั่นกระเทียมต่อนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาจ้า หั่นพริกสดต่อเลยค่ะ พริกวันนี้จะมีทั้งพริกแดงแล้วก็พริกเขียวนะคะ อันไปไวหลายก็รู้สึกเมื่อยอยู่เด้จ้า แล่นนำกะสิบ่ทัน รวนหมูต่อนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ รวนหมูให้สุกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตักพักไว้นะคะ วันนี้เป็นการทำอาหารที่มาราธอนมากเลยค่ะทุกคน เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เตรียมลวกปลาหมึกต่อเลยค่ะ ปลาหมึกเราก็ลวกให้สุกกำลังพอดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ มา ลวกหมูยอกันต่อเลยค่ะ
เอายาวๆ ต่อเลยสาว ยาวต่อเลย
ลวกหมูยอเสร็จก็เอาขึ้นมาพักไว้นะคะ ฉันพากย์เสียงหรือว่าฉันแข่งเรือค่ะพี่น้อง กะแม่นไปไวคักไวแน่เด้อ เอามา มา มาปรุงกันต่อค่ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนครึ่งนะคะ ใส่น้ำมะนาว อุ้ย น้ำมะนาวอีหยังบุ บ่มีฮอดน้ำ มะนาวน้ำน้อยนะคะ ชนัดดาใส่ไปเลย 3 ลูกค่ะ ต่อด้วยน้ำตาล 3 ช้อนนะคะ พริกเผาอีก 1 ช้อนค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ น้ำแลดูแห้งแล้งนะคะ ชนัดดาขออนุญาตเอาน้ำที่ลวกปลาหมึกนะคะ มาใส่ 3 ทัพพีเลยค่ะ ใส่นมสดลงไป 1 ทัพพีค่ะ เพื่อความเข้มข้น และความกลมกล่อมของยำของเราค่ะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติลองดูค่ะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ มา เรามาใส่เครื่องกันเลยค่ะ ใส่หมูยอลงไปค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมหั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พริกสดลงไปค่ะ คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ เราก็จะคุเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาติลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่าทำกับข้าวมาราธอนมากๆ เลยค่ะทุกคน ผักก็ต้องมาราธอนไปด้วยนะคะ วันนี้ชนัดดาได้ฝอยน้อยจังเลยค่ะทุกคน จะจบคลิปแล้ว สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ